แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ นั่นก็คือเงินเยียวยาน้ำท่วม สองพันสองร้อยสาม ล้านบาทผ่านกกต.คาดว่าจะโอนเข้าบัญชีในสัปดาห์นี้นะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อนุมัติงบประมาณ สองพันสองร้อยสาม ล้านบาทสำหรับจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย เงินช่วยเหลือดังกล่าวจะมอบให้แก่ผู้ประสบภัยที่ตกค้างในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคใต้นะคะ คาดว่าเงินเยียวยาจะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้ได้รับผลกระทบภายในสัปดาห์นี้สำหรับรายละเอียดนะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงเงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุดนะคะว่าขณะนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้พิจารณาอนุมัติงบประมาณสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคใต้ และจากนี้ไม่ต้องมีใครต้องรอคอยอีกแล้ว ภายหลังจากที่กกต.ให้ความเห็นชอบแล้ว ในวันนี้สำนักงบประมาณจะดำเนินการโอนงบประมาณไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งคาดว่าการโอนเงินเยียวยาจะถึงมือประชาชนภายในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้นะคะ งบประมาณดังกล่าวเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม วงเงิน สองพันสองร้อยสาม ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้มีสิทธิ์ที่ตกค้างนะคะ จากการลงทะเบียนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือต่อเนื่องจากการจ่ายเงินเยียวยาสองรอบก่อนหน้านั้น โดยนายภราดรระบุว่าดีใจที่จากนี้ไม่ต้องมีประชาชนต้องรอคอยเงินเยียวยาก้อนนี้อีกแล้ว ขอให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและเร่งรัดทุกขั้นตอนเพื่อให้ความช่วยเหลือถึงมือประชาชนโดยเร็วที่สุด แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุดที่จะมีการโอนภายในสัปดาห์นี้ สองพันสองร้อยสาม ล้านบาทผ่านกกต.แล้วนะคะ